เราเป็นอาสาสมัครเนาะจากมูลนิธิ
กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับโดยมูลนิธินี้เป็นยังไงครับ
เด็กจน ใช่ครับ เป็นการช่วยเหลือเด็กครับ4กลุ่มครับมีเด็กกำพร้าเด็กพิการเด็กตกสำรวจแล้วก็เด็กด้อยโอกาสครับ
ครับ ครับ
ที่ช่วยเหลือมากสุดจะเป็นเด็กตกสำรวจครับเพราะว่าเนื่องจากน้องๆอยู่ตามตะเข็บชายแดนการช่วยเหลือทางภาครัฐไม่เพียงพอครับเพราะว่าน้องๆไม่มีบัตรประชาชนนั่นเองครับผมตรงนี้จะขาดแคลนมากๆเลย
ครับ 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 ครับ
ปัญหาตรงนี้เกิดจากเนื่องจากช่วงโควิดครับไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้าไปหาน้องๆ
ครับ
ทำให้ทางมูลนิธิต้องออกมาจัดโครงการระดมกองทุนไปช่วยเหลือเด็กๆครับ
ครับ
ไปในส่วนของโครงการอาหารเช้าครับเพราะว่ารัฐบาลช่วยเหลือ อาหารแค่กลางวันแต่ว่าตรงกองทุนอาหารเช้าขาดแคลนมากเลยครับเพราะว่าน้องๆอยู่กับ
ครับ
คุณปู่คุณย่าครับผมน้องๆไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย
ครับ ครับ
ทำการกันได้นะครับ
ครับ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมครับที่ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือน้องๆกันตอนช่วงโควิดครับผม
ครับ
ใช่ทำให้เราได้ออกมาทำกองทุนและรวมในการช่วยเหลือครับ
นี่เดี๋ยวเราดูนะครับอันนี้ของนี่ครับมูลนิธิกัลยา
นมิตรครับ
ณมิตร เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนมกพดนะครับที่อยู่ตามนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองหนองคายนะครับ แล้วก็มีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่จะได้ร่วมทำบุญทำกุศลนะครับให้กับเยาวชนที่เขาด้อยโอกาสนะครับที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลแล้วก็เป็นการที่จะให้อาหารเช้ากับบรรดาเยาวชนนะครับเขาจะได้ เติบโตมาอย่างมีคุณภาพแล้วก็ได้มีขวัญมีกำลังใจนะครับที่จะได้เป็นผู้ที่จะมารับผิดชอบต่อสังคมและก็ประเทศชาติต่อไปนะครับในที่นี้ก็อาจจะมีนายกรัฐมนตรีมีผู้ว่ามีรัฐมนตรีมีสสอยู่ในนี้นะครับ อาจจะมีท่านผอ.นะครับก็ดูนะครับติดตามกันที่นี่นะครับมูลนิธิ
กันเลย
กัลยาณมิตรเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนครับขอบคุณมากนะครับครับน้องอะไรเอ่ย
ครับผมขอบคุณครับ สารัตน์ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับ ครับโอเคครับวันนี้มาที่ตลาดน้ำสองคลองตลิ่งชันนะครับ
สองคลองใช่ครับ
ครับ